สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่รายการ เบิ่งอีสานบ้านเฮาครับ วันนี้ครูเอสิพามาเบิ่งนะครับ ควายไทยนะครับ อยู่ที่คุ้มควายบ้านผือนะครับ ไปพ้อเจ้าของเลยครับ สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่เปิ้ลแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกรอบนะครับ
อัน เปิ้ลค่ะ ปารณีกาหลง คุ้มควายอำเภอบ้านผือค่ะ คุ้มควายอำเภอบ้านผือตั้งอยู่บ้านคำแหนตำบลคำบงอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับ
เบอร์โทร 087-954-4133 ค่ะ
ครับ
อันนี้
โอ้
อันสิพามาชมควายตัวแรกเนาะค่ะ อันนี้อนาคตพ่อพันธุ์ไอ้คุณลุกขึ้นลูก อันนี้
ซื้ออย่างซื้อคุณบ่ครับ
ซื้อคุณสถานค่ะคุณสถานลุกขึ้นลูก
คุณสถานนะครับ
ไอ้คุณ
ลูกไอ้เนี้ย
เร็ว
โซ่แขกโซ่คนเนี่ย
เร็ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อันนี้น้องโฟกัสนะครับ
นี่ ค่ะ ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ลูก
สวัสดีครับ
น้องโฟกัสนะครับ
ไอ้คุณสถาน กำลังเป็นบ่าวน้อยค่ะ คุณสถาน สิ้นเดือนนี้2 ปีเต็มพอดีค่ะ คุณสถาน จะเป็นสายพันธุ์เพชรอุดรค่ะ สายพันธุ์เพชรอุดร คุณสถานเป็นลูกอิงฟ้า กับเพชรบ้านควายของพ่อสุเมธค่ะ พ่อกับแม่เพิ่นก็อยู่ บ้านควายอำเภอหนองหานค่ะ คุณสถานเป็น ร้านเพชรอุดรค่ะ พ่อเพชรนี่เป็นลูกเพชรอุดรเนาะ ค่ะ ซึ่งแม่อิงฟ้านี่แม่ของเขานี่สูงถึง163ค่ะความสูงค่ะ
สูงนะครับนะ
อันนี้เพิ่นก็ยังบ่ชัดเจนไปได้ว่าเพิ่นสิ ได้ซ้ำพ่อซ้ำแม่เพิ่นบ่ ได้ยินข่าวว่าน้องเพิ่นหัวกะคลอดจากแม่เดียวกัน ค่าตัวจองไปถึง 700,000 บาท <laughs> อันนี้สิไปคือน้องเพิ่นบ่รอถาชมมึงค่ะ
ตัวนี้ป่ะครับ
คุณสถานมีอัตลักษณ์ ควายไทยชัดเจนค่ะ ชัดเจนเนาะ ตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องคอ1
แต้มนะครับ
2 3เนี่ยมีป่องขาดำใส่ถุงเท้าขาวเนาะค่ะ เนาะอัตลักษณ์ควายไทย
กีบเป็นงามป่ะครับเนี่ย
ลักษณะชัดเจนของเขาก็คือ อันนี้ค่ะนี่เขา ลูกบักพร้าวใหญ่
ครบเลยนะครับเนาะ
หนังหนาซายใหญ่ค่ะหนังหนาซายใหญ่เป็นตะ ทรงเป็นตะ ใหญ่ไปนานเนาะ อนาคตพอพันหลักคุ้มควายบ้านผือค่ะ สถานตัวลูก
เบื้องด้านหลังนะครับ
ค่ะ อันเพิ่นว่าควายที่สวยเนาะจะเป็นไทยมะนาว ผาซีกนะคะไทยมะนาวตัด หางยาว หางยาวโคนหางใหญ่ค่ะโคนหางใหญ่ หางยาว ใคร ระบบสืบพันธุ์ดีค่ะ
ครับ
เชื่องค่ะคุณสถานเชื่อง
ถ่ายเต็มดีครับเนาะ
ถ้าเต็มดีค่ะ หนาเขา
เพิ่นมีขวัญความอบนิดนึง
มีขวัญจะขวัญละนึง ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นับไม่ได้อันนี้ค่ะ
บ่เคยนับครับ ถือว่าเป็น ควายไทยที่ลักษณะดีนะครับตาม
ค่ะมีคนมาถามหลายคนอยู่ว่าขุนสถานเปิดผสมไปน้อว่าสั่นเพิ่นว่า
กระโดน
<laughs> เอาไว้อีกจักประมาณ 4-5 เดือนค่ะให้เขาเป็นนุ่มเต็มโตกัน
เสียเดือนครับ
อันนี้กำลังขึ้นเป็นนุ่มกำลัง เป็นทำเป็นคนกับคุณว่าวซ้ำน้อยเนาะ
เราทำได้
<laughs> เอาไว้ให้เป็นว่าวใหญ่กันค่ะ ขอบคุณหลายๆ FC คุณสถานถามมา ตอนนี้คุณสถานอาจจะสูงประมาณ150แล้วค่ะความสูงเนาะ ความสูงเพิ่นก็จะวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้
ครับ
ยังไม่ได้เต็มค่ะเพราะว่าท้ายเขาสูงกว่าเยอะ ก็จะเบิ่งกันไปว่า เขาจะสูงได้เท่าไหร่ เอาโฟกัสขึ้นให้คุณค่ะ
ขึ้นโซ่ FC ครับเบิ่งเนี้ยเป็นเด่น
โซโดโชว์ความเชื่อง <laughs>
เลยนะครับเลี้ยงกันมาตลอดเนาะ เอานะครับเอาไป
ค่ะ
เบิ่งตัวต่อไปนะครับเนาะไปชมตัวต่อไป
เอาไปชม ค่ะควายในคอกตัวต่อไป
ครับ เลื่อนเท่า เงาประเดี๋ยวครับนี่จักเมียนนี่ครับนี่
อันนี้จากเมนให้บัน
บ้านเดินรับเยียบครับ
4 เมตรนี่13คอกไหมคะ
สามขอกอยากขอกไฟของมันเลยเนาะ
ค่ะ คอกไผ่คอกมั่นค่ะผู้ใดมีลูกก็สิอยู่กับลูก นางเอกของคุ้ม แม่ดวงดีจ้ะอันนี้ดวงดี
เรื่องดีครับ
ดวงดีสายพันธุ์เพชรอุดรค่ะเป็นร้านเพชรอุดร ลูกสิงโต ดวงดีเป็นลูกสิงโตอายุ7 ปีค่ะ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนค่ะ
ครบเบอร์เล่นป่ะครับ
หนังหนาซาใหญ่พร้อมเพิ่นนี่
เขาเป็นงามเลยเนี่ย
กินง่าย เลี้ยงง่ายกินง่ายค่ะสายพันธุ์เพชรอุดร ลงมา เชื่องนิสัยเชื่องอัตลักษณ์เขา ดวงดีเคยเข้าประกวดค่ะสนามอำเภอศรีธาตุค่ะ
เป็นยังไงครับผลเป็นไงครับ
กล้วยที่ เคยเข้าประกวด มีลำดับ กลับมาบ้านอยู่คือกันค่ะ
โอ้
ตอนนี้กำลังท้องค่ะสถานะท้อ
ท้องอยู่ว่าท้องไร้ไปแล้วครับเนี่ยจักเดือนแล้วครับ
งได้ 5 เดือนกว่าจะ6 เดือนแล้วค่ะท้องคุณสถาน อันนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ประจำคุ้มควายบ้านผือค่ะ <laughs>
อ้วนครับอ๋อประกัดเป็น
เพิ่นมีลูกชายเห็นลูกชายเพิ่น
หักแห้งครับ นะครับลูกไส้เพิ่น
นะคะลูกชายเพิ่น
ทางได้บ่ครับ อ๋อ
พระเอกของคุ้มคือกัน <laughs> น้องเพชรบ้านผือ FC เพชรบ้านผือก็มี น้องเพชรบ้านผือลูกดวงดีกับพ่อลุงเพชรค่ะ
ครับ
ลุงเพชรก็เป็นควายเนาะควายดังของอุทัยเนาะค่ะ
อ๋อครับผม
อุทัยธานีอันนี้ น้องเพชรสูงเท่าไรแล้วกันอาจจะ140แล้วค่ะบ่ได้วัด2 เดือนแล้วเนาะ2 เดือนก่อนวัดได้138น่าจะ140แล้วค่ะ
140 แล้วเนาะ
อายุ1 ปีเต็มค่ะ
ปีเต็มพอดีตัวนี้
เพชรบ้านสำหรับเพชรบ้านผือค่ะ เดี๋ยวลูกนะ หนาชัดเจนค่ะนี่ คือพอหักเขา <laughs> หนาเขาชัดเจนค่ะ คือพอ สำหรับ นี่ สายอุทัยมาบวก อุดรเนาะค่ะได้ไทยค่ะไทยก็เต็มคือแม่เพิ่น
ครับ ให้เต็มขึ้นแม่เป็นบ่ครับ
ค่ะ
มีควันพร้อมเลย
มีค่ะครบเลยขวัญอันนี้ กลางลำโตก็มีค่ะ
ขาตัวนี้ เต็มใหญ่ดีครับ
ค่ะ
วันนี้พันยังครับเนี่ย
อันนี้จับฟลบัตค่ะ
อืมครับ
อันนี้นางงามค่ะเพิ่นซื้อนางงาม
ถ้าเมืองตรงใดครับเนี่ย งาม
จับฟลบัต75ค่ะ มีอันนี้ผสม อันความลางคนก็ถามค่ะถามว่าโอ๊ยเป็นหยังอันคือเลี้ยงควายจังสี่มันเป็นควายอีหยังนะคะ
บ่ค่อยเห็นนะเนาะ
อันนี้จับฟลบัตเลี้ยงเอาโครงสร้างมันค่ะ อันเพิ่นจะสูงก็ควายเฮาเนาะ
ครับ
ความสูงเลี้ยงเอาความ สูงเอาโครงสร้างใหญ่สูง แล้วการเฮาเอามาใส่ควายไทยไหมคะเอาพอพันธุ์ควายไทย ลูกออกมานี่เขาจะเป็นควายไทยค่ะ
ครับ
บางเทื่อก็อาจจะเป็น50บางเทื่ออาจจะเป็นควายไทยเลยก็มีค่ะ สีผิวหนาอีหยังก็คือพอ ค่ะ นางงามเป็นเพิ่นว่าควาย ป่าควายอิหยังควายจับนี่มันเชื่องบ่ตัวเชื่องค่ะเชื่องคักเขาก็คือควายเฮานี่อันนี้ล่ะ
เสียงครับเบิ่งโฟกัสเพิ่นนั่งอยู่นะ
ตัวเชื่องตัวนี้คือกันค่ะแต่ว่าตัวนี้เชื่องคัก ฉีดยายืนฉีดเลยไม่ต้องเข้าซองค่ะนี่
ครับ
เชื่องเนี่ยสถานะท้องค่ะท้องบ่มพันล้าน
ท้องอีกแล้วครับ
ค่ะท้องค่ะได้
จักเดือนแล้วครับเนี่ย
8 เดือนแล้วค่ะ
8 เดือนละ
ท้องบ่มพันล้านได้8 เดือนแล้วเฮาก็ เอาใส่ควายไทยคือกันเบิ่มพันล้านก็เป็นควายระดับแกรนด์แชมป์เนาะ
ครับ
ลาสนาม แม่นางงามน่าจะสูง158 160ละค่ะบ่ได้วัดโดดละ
อันนี้ก็อยากไปกันบ่ครับเนี่ย
ไป บอกตามมาปล่อยเลยลูกปล่อยปล่อยอันครูเออันทาเก็บภาพอยู่ตรงข้างหน้าเลยก็ได้ค่ะตรงหลุดคอกออกไปหน่อยมันก็จะเป็นสายๆไปจังซี่นะ
ได้ครับ ถึงเลย นะครับ เขามีวิธีการเลี้ยงแบบใดครับเนี่ย
เลี้ยงควายยุคใหม่นะคะยุค 4.0 ว่าซั่นเพิ่นว่าเลี้ยงควายยุคใหม่ 4.0 ปล่อยแต่ยามเช้ากับยามแลงค่ะยามมื้อเช้านี่จะปล่อย7
ครับ
โมงเช้าค่ะ เข้าคอกก็ประมาณ8 โมง9 โมงเช้าค่ะฮอดเวลาเขาสิมาเอง
ครับบ่ต้องไปเอิ้นแทบบ่ต้องเฮียเลยครับ
เขาฮ้อนเขาก็สิมาค่ะ อันยามมื้อแลงก็ปล่อยบ่าย 3ค่ะบ่าย 3ถึง5 โมงแลง ยามมื้อเว็นเข้าคอกกินนอนอย่างเดียวค่ะ
ครับ
พักผ่อนให้เต็มที่ เขาก็สิได้อ้วน
แล้วให้อาหารเฮาให้หญ้ากับเฟืองบ่ครับแม่นบ่ครับ
ค่ะให้หญ้ากับเฟือง แล้วก็มี อาหารข้นเสริมค่ะ
หญ้าเฮาเป็นข้างนอกให้เป็นหญ้านี่บ่ครับเนี่ย
อาหาร ค่ะหญ้าแพงโกล่าค่ะ
ที่ปลูกเอง ให้คนลาวบ่ครับ
ค่ะตัดให้เอา
ครับ
ปล่อยลุยบ่ได้ค่ะ
ออกวันนี้ นิสัยดีจังเลยหรือว่าออกไม่ได้ตัวตำแล้ว
<laughs> ว่าอยากโดดบักหยวกนะมันโดดบ่ได้ อันฝนตกลิ้นเศร้าไหมอากาศเย็น เพิ่นบ่ลงน้ำค่ะปกติเพิ่นจะลงน้ำก่อนไปหากินหญ้า
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ฝนตกลิ้นอากาศเย็น ขากลับมาพุ่นละค่ะจังสิแวะลง
อืมครับ อันนี้พื้นที่เฮาหลายปานใดครับพี่เปิ้ลครับ
อันนี้พื้นที่96ไร่ค่ะ
โอ้เกือบ 100ไร่เลยครับเนาะ
แต่ว่าอันที่เห็น เพิ่นว่าโอ้ยแม่นแล้วเขาเจ้านานพื้นที่หลายเพิ่นก็เลี้ยงได้บ่แม่นเด้อค่ะทุกมื้อนี่เนาะตามทฤษฎีของเพิ่นอันนี้มาเนาะเพิ่นว่า1ตัวต่อ1ไร่ค่ะ
ครับ
ปลูกหญ้าให้มันกินเอาค่ะบ่เน้นอันนี้คอกให้เขานอนอยู่ในคอกค่ะ
ครับ
เพราะว่ากินนอนเขาสิได้อ้วนอ้วน คันย่างหลายเขาสิจ่อยคือคนนี่แหละค่ะอันเฮ็ดงานหลายออกกำลังกายก็สิผอมก็สิจ่อย
ครับ
คันกินกันนอนก็มีแต่อ้วน
ผมบ่พร้อมมากินละ กินแล้วก็นอนกินก็นอนคือว่านะครับ
<laughs> ค่ะ
อ้วนขึ้น
กินแล้วก็นอนก็อ้วนค่ะ บ่จำเป็นต้องใส่พื้นที่หลายค่ะ
ครับ อันเฮาควายเฮาหลายปานใดครับนี่จักโตครับรวมๆแล้วนี่
อันนี้รวมทั้งตัวน้อยตัวใหญ่แต่ฝูงนี้มี27ตัวค่ะ
27โอ้
มันก็อยู่นี่แหละค่ะอยู่ในบริเวณนี่แหละอยู่แค่นี้แหละค่ะ
โอ้เบิ่งบักใหญ่นะครับเนาะ เพื่อพอได้เล็มหญ้าแม่นบ่ครับนี่
พอได้เล่มค่ะพอได้ย่างออกกำลังกายเพราะเขา
บ่เล็มบ่ ย่างไปเรื่อยของเขาเนาะ
ปลดปล่อยความเครียด สุดเสาสุดอันนี้เขาก็กลับขึ้นมาหม่องเก่าค่ะก็ลงมาหม่องเก่านี่แหละ
แสดงว่าเรื่องแต่ละมื้อนี่คือบางทีเราบ่ว่างเราก็ปล่อยแล้วก็ ปล่อยเปิดคอกให้เขาแล้วเขาก็ไปเลย
ค่ะเฮาเลี้ยง
แม่นบ่ครับ
เฮาก็ไปหาเฮ็ดงานอื่นค่ะได้งานอื่น
ครับ
อย่างพาปล่อยแต่เช้าแต่แลงเขาก็เฮาก็ล้อมรั้วไว้เขาก็สิอยู่ในแต่ในบริเวณนี่ล่ะ
ครับ
เฮาก็ไปหาเฮ็ดงานใหม่ได้เซยค่ะ อัน
อืม
แล้วก็ฮอดยามแลงมาเขาสิฮู้เวลาคันค่ำมาเขาก็สิกลับมาเอง เขาสิกลับคอกเองค่ะ
เขาคอกไผคอกมันเองคอกเจ้าของพร้อมแม่นบ่ครับ
ค่ะแม่นค่ะเฮาก็จะ เตรียมอาหารไว้ท่าเขาเอาฟางเอาอาหารไว้ในคอกเขาให้เรียบร้อยค่ะเฮาไปเตรียมส่วนพุ่นหลายกว่าค่ะ
ครับ
ในส่วนที่ปล่อยเลี้ยงนี่คือ ให้เขาไปย่างถือว่าย่างออกกำลังกายค่ะได้กินแน่บ่ได้กินแน่ก็บ่เป็นหยังค่ะ
อืมครับ
การเลี้ยงสบายๆค่ะเลี้ยงแบบใหม่เลี้ยงสบายปล่อยแต่เช้ากับแลงบ่คือสมัยตะกี้ว่าห่อข้าวไปเลี้ยงควายเบิดมื้อเบิดเว็นเลยค่ะ
ครับ แม่นอยู่เห็นตะกี้นะครับสมัยอยู่ว่าสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยยากครับไป
ค่ะ ค่ะ
นำมันไปไสก็ไป
แต่ก็สังเกตว่าอันควายสมัยก่อนที่ว่าย่างไปกินหญ้าเบิดมื้อเบิดเว็นแต่ว่าควายบ่อ้วนคือสมัยนี้เด้
นะ ครับ
จ่อยค่ะจ่อยเพราะว่าหยังที่เขาใช้ อันพลังในการย่างไหมค่ะคือคนออกกำลังกายนี่แล้วเขาบ่มีเวลานอนบ่มีเวลาพักเขาก็สิผอมค่ะ
ครับ
ถ้าควายทุกมื้อนี้ก็ปล่อยเช้ากับแลงพอได้ออกพอให้เขาคลายเครียดแล้วยามมื้อเว็นก็นอนค่ะให้นอนเต็มที่พักผ่อนเต็มที่ค่ะ จะเห็นว่าควายอยู่นี่ก็จะบ่ค่อยมีโตผอมปานใดนอกจากว่าโตสิมาใหม่ มันเฮาซื้อเขามาใหม่เดือนสองเดือนจั่งซี้เขากำลังทำเนื้อทำโตอยู่ อาจจะบ่ทันได้เท่าหมู่
สุดท้ายนี้ครับก็มาขอบคุณนะครับพี่เปิ้ลนะครับแล้วก็น้องโฟกัสนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับของ คุ้มควายบ้านผือของเฮานะครับเนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณอันรายการเนาะอีสานนั่นค่ะ
เบิ่งอีสาน บ้านเฮาครับ
เบิ่งอีสานบ้านเฮาค่ะที่มาอันทายเนาะค่ะทายคุ้มควายบ้านผือค่ะ
ครับ
ถ้าสนใจจังใดกะ โทรมาติดต่อเบิ่งค่ะโทรมาก่อนเข้ามาได้ว่า
ครับเบอร์ได้ก็ครับย้ำให้ผู้ชมเลย
เพิ่นอยู่บ่น้อเพิ่นอันเปิดให้ชมบ่น้อช่วงนี้มันโรคระบาดเนาะค่ะ
ครับ
เบอร์โทรค่ะ087-954-4133ค่ะเปิ้นค่ะติดต่อได้ตลอดค่ะมีควายให้นี่หลายอยู่โตเปิดราคาก็มีค่ะมาเบิ่งมาคุยกันได้ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณครับทุกคนที่รับชมครับไว้เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ